นาฬิกาแขวนที่บ้านเสีย ซ่อมยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมนาฬิกาอีกแล้วนะครับ สำหรับนาฬิกาแขวนตัวนี้นะครับก็ได้มานานแล้วล่ะนะครับอาจจะมีผุพังตรงนี้แตก ก็ หลักๆนะครับนาฬิกาก็ถือว่าเป็นไอ้เจ้าตัวที่สำคัญนะครับเราสามารถที่จะ ต้องใช้ดูเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาซ่อม นาฬิกาตัวนี้กันตัวนี้ไม่มีกระจกด้านหน้าเพราะว่าน่าจะแตกไปแล้วล่ะนะครับน่าจะแตกไปแล้วแล้วก็ไม่เดินเดี๋ยวเรา คือตรงนี้มันหลวมด้วยนะครับสังเกตมันอย่างเงี้ย นะครับมันคือมันหลวมอ่ะเดี๋ยวเราต้องแกะตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องดึง ตรงนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวนะฮะ อาจจะต้องใช้ ไขควงแหลมๆนะครับในการงัดขึ้นมา งัดเพราะว่าถ้าเราดึงเลยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเสียได้นะครับ ครับก็ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ ตัวนี้หลวมครับตัวนี้หลวม ตัวนี้หลวมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ตัวสำคัญคือตัวนี้เสียหรือเปล่าคือนาฬิกาเสียไม่เสียเนี่ยคืออยู่ที่ตัวนี้นะครับ เข็มเนี่ยนะครับเสียหรือไม่เสียเนี่ยไม่สำคัญเพราะว่าเราดัดแปลงได้นะครับเอาลวดเอาอะไรใส่แทนได้ แต่สิ่งที่นาฬิกาเสียเนี่ยเสียหรือไม่เสียคืออยู่ที่เจ้าตัวนี้เพราะสังเกตไหมครับตรงนี้มันเป็นขดลวด นะครับมันน่าจะใช้แรงเหนี่ยวนำจาก กำลังไฟจากถ่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวนะเบื้องต้นผมเอา เมื่อกี้ก็ลืมทดสอบนะเบื้องต้นผมลองเอาเข็มนี้ใส่ดู ว่ามันยังหมุนไหมอ่ะแค่นี้พอ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองใส่ถ่านดูนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ ถ่านมาละนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวนี้เสียหรือไม่นะครับ ก็ลองใส่ถ่านดู มีหมุนๆนะครับ สังเกตไหมครับ ตัวนี้หมุนๆถ้าให้เดาก็น่าจะ ทำงานปกตินะครับเนี่ย แต่มันดูยากครับเพราะว่าเข็มวินาทีไม่มี อ๋อผมจับดู คือผมจับดู เข็มวินาทีมันเล็กๆนะครับอยู่ข้างในรู้สึกว่าหมุนนะครับ จริงๆแล้วต้องมีเข็มวินาทีนะครับก็คือเสียบอยู่ในรูเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งเข็ม ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ไม่เป็นไรเราก็คือเหลือแค่2เข็มนะครับงั้นถ้าอาการนี้ก็ซ่อมง่ายเลยครับ แสดงว่า ตัวนี้ปกติไม่เสีย เดี๋ยวเราก็จะแค่ เอา เข็ม ลงไปใส่เท่านั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะเอาถ่านออกก่อน เวลาเรางัดถ่านนะครับเรา ง่ายๆนะเรางัดไปด้าน เราดันไปด้านขั้วลบนะครับคือขั้วลบเนี่ยมันเหมือนกับจะมีสปริง นะครับดังนั้นแล้วเราดันไปอ่ะมันจะออกง่าย อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะครับ แต่เวลาใส่นะครับเวลาใส่เราใส่ขั้ว คือด้านนี้คือขั้วบวกนะครับ ด้านนี้นะที่มีจุกตรงนี้คือขั้วบวกเราใส่ขั้วบวกก่อน แล้วเราก็ดันด้านขั้วลบ นะครับลงไปแบบนี้ นะครับเวลาใส่ขั้วบวกก่อน คือ ง่ายๆก็คือมันใส่ง่ายนะครับถ้าเราใส่ขั้วลบก่อนนะสมมุตินะครับ สมมุติผมจะใส่ขั้วลบก่อนนะ ด้านนี้ขั้วลบใช่ไหมคือมันจะใส่ยากนะครับขั้วลบผมใส่ลงไปก่อนแล้วด้านขั้วบวกสังเกตไหมครับคือมันจะติดตรงนี้ติดตรงหัวจุกมันใส่ไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาใส่เราใส่ขั้วบวกก่อนใส่ลงไปแล้วขั้วลบมันเป็นสปริงอยู่แล้วเราก็ ดันแบบนี้ง่ายแต่เวลาเอาออกนะครับเราก็จะดันไปด้านขั้วลบนะครับ โอเค อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่อะนะครับถ้าผมเจอแบบนี้ผมก็จะทำแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เราก็จะมา คือปัญหาของเจ้าตัวนี้นะครับมันน่าจะหลวมนะครับสังเกต เข็มชั่วโมงเนี่ยมันแบบ มันเบี้ยวเบี้ยวนะครับตัวนี้นะตรงนี้นะครับ มันเบี้ยวเบี้ยว มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เดี๋ยวผม ดัดนะครับอาจจะใช้คีมหนีบ ให้มันตรงๆใช้คีมหนีบ ให้มันตรงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ สลับซับซ้อนหรือว่าใช้ความรู้อะไรมากมายนะ เพียงแต่เราอาจจะ ดูรายละเอียดนะครับเพราะว่าดูหน้างานนะครับว่านาฬิกาแต่ละเรือนบางทีอาการมันมามันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ก็ ตรงนะครับตรงขึ้นมาบ้าง อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็มันสังเกตมันจะเอียงเอียงผมก็จะดัดนิดนึงนะครับให้มันตรงๆ ตรงๆนะครับ โอเค รู้สึกว่าตัวไหนนะครับที่มันหลวมเวลาใส่เราก็จะใส่เหมือนเดิมเลยนะครับที่คลิปก่อนๆที่ผมเคยสอนมาเลยก็คือเรา เอาเข็มสั้นใส่ก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันหลวมนะครับเนี่ย โอเค ทีนี้ผมก็เอาเข็ม นาทีใส่ลงไปนะครับ เข็มนาทีใส่ยากไหมเอ่ยโอเคเข็มนาทีใส่ง่ายครับ อย่าให้มันแตะกันนะครับสังเกตไหมครับแบบนี้ถ้ามันแตะกัน นะครับแตะกันตรงนี้ไม่ได้เราต้อง ผมต้องเอาเข็มสั้นให้มันลงไปหน่อยนะครับ หมายถึงว่า กดเข็มสั้นให้ลงไปหน่อย กดเข็มสั้นลงไป คือผมใช้ไขควงดันตรงนี้เอาไว้ คือถ้าเรากดแบบนี้มันก็ไม่คือมันก็จะโน้มลงไปแล้วมันก็เด้งกลับนะครับแต่เราวันนี้เรางัดตรงนี้นิดนึง ทีนี้เข็ม นาทีผมก็จะดึงขึ้นมานิดนึง คือ ง่ายๆก็คือไม่ให้มันโดนกันนะครับไม่ให้มันสัมผัสกัน ตรงนี้ยังสัมผัสอยู่นะเนี่ย โอเคน่าจะ ได้แล้วนะครับเนี่ย น่าจะได้แล้วครับ คือไม่ให้เข็ม สัมผัสกันเท่านั้นเองนะครับหลักการง่ายๆนะ เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงครับเดี๋ยวผมจะลอง ตั้งนาฬิกาใส่ดูตรงนี้ ตอนนี้ผมตั้ง เวลาเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองมา ใส่ ถ่านดูนะครับ ลองใส่ถ่านดู โอเคนะครับเริ่มทำงานแล้วนะครับ คือฟันเฟืองข้างในมันเริ่มหมุนแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็ตั้งนะครับตอนนี้ 14 นาฬิกากว่า 14 นาฬิกา กับอีก50 นาทีนะครับผมก็จะหมุน นะครับหมุนด้านหลังตรงนี้นะครับ ตัวนี้กลมๆตรงนี้ 14 นาฬิกาผมก็หมุนไปครับ 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาครับหมุนไป 14 นาฬิกา 14 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ 14 นาฬิกาครึ่ง แล้วก็ 14 นาฬิกา 50 นาที ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าทำงานปกติไหมนะครับ เดี๋ยวผมคือมันไม่มีเข็มวินาทีก็เลยดูยากหน่อย แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่า เอาสักให้มันผ่านไปสักประมาณ 5 นาทีกันแล้วกันนะครับ ถึงตรงนี้เนาะว่า เข็มมันใช้ได้ไหมนะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะถึง 15 นาฬิกาเลยนะครับ ถ้าถึง 15 นาฬิกานะครับ เข็มยาวชี้เลข 12 ปุ๊บก็แสดงว่าใช้ได้ละนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุด คลิปเอาไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็เข็มยาวก็เกือบจะชี้ตรงเลข 3 เดี๋ยวเราจะรออีก 5 นาทีนะครับ ให้ถึง เข็มยาวชี้ตรงเลข 12 ตรงนี้เลยนะครับ ดูซิว่าเข็มยาวจะชี้ตรงเลข 3 เป๊ะไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ ตอนนี้ก็ 15 นาฬิกา ตรงนะครับ อาจจะเกินมานิดนึง เมื่อกี้ผมลืมดูนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับ นาฬิกาที่ผุพังเสียแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาซ่อมใหม่ได้ ตัวนี้ดีหน่อยก็คือเจ้าตัวนี้มันไม่มีปัญหานะครับไอตัวระบบไขลานตรงนี้นะครับ ก็แค่ ใส่ฐานลงไปเสร็จแล้วก็ กด เข็มลงไปให้แน่นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ต่อไปอีก นานๆนะครับ ถึงแม้กระจกด้านหน้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็มันเช็ดเอานะครับ ก็วันนี้ มานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการ ซ่อมนะครับ หลายๆบ้านก็จะมีนาฬิกาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะลองดูคลิปนี้นะครับ เอาไปซ่อมได้ของเรานะครับ บางทีมันไม่ได้เสียอะไรนะครับ เพียงแต่เราอาจจะต้องไปแกะๆแง้มๆดูนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ เราก็จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ